เคาะแล้วประกันรายได้ข้าวงวดหกข้าวหอมมะลิรับสูงสุดนะคะสวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะเคาะแล้วประกันรายได้ข้าวงวดที่หกข้าวหอมมะลิรับเงินสูงสุดกว่า สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทสิบสองสตางค์นะคะพาณิชย์เคาะจ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าวงวดที่หกกับข้าวเปลือกห้าชนิดพบข้าวยังมีราคาต่ำกว่าราคาประกันงวดนี้ข้าวหอมมะลิได้สูงกว่า สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทสิบสองสตางค์นะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสาม นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้เป็นประธานการประชุมพิจารณาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสามทับหกสี่ รอบที่หนึ่งงวดที่หกโดยมีมติจ่ายเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต หกสามทับหกสี่ ที่ระบุวันที่คาดว่าเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม ธันวาคม หกสาม จำนวน ห้า ชนิดนะคะ ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี และข้าวเปลือกเหนียว ซึ่งเป็นการจ่ายชดเชย หก งวดติดต่อกันเนื่องจากข้าวทุกชนิดยังมีราคาต่ำกว่าราคาที่ประกันรายได้นะคะ โดยการพิจารณาราคาข้าวในตลาดปัจจุบันกับราคาที่ประกันรายได้พบว่าราคาข้าวเปลือกหอมมะลิราคาตลาดอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสองบาท สี่สิบสอง สตางค์นะคะซึ่งมีส่วนต่างที่จะต้องจ่ายอยู่ที่ตันละ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดบาท ห้าสิบแปด สตางค์ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาตลาดอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ สตางค์นะคะ มีส่วนต่างที่ต้องจ่ายตันละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยี่สิบหก สตางค์ส่วนข้าวเปลือกเจ้าราคาตลาดอยู่ที่ตันละ เก้าพันสองร้อยสิบห้า บาท สิบห้า สตางค์ซึ่งมีส่วนต่างที่ต้องจ่ายตันละ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาท แปดสิบ แปดสิบห้า สตางค์นะคะ ขออภัยนะคะ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาท แปดสิบห้า สตางค์นะคะ อันนี้ก็คือข้าวเปลือกเจ้า ต่อไปข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะคะ ราคาตลาดอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท สิบเจ็ด สตางค์ ซึ่งมีส่วนต่างที่จะต้องจ่ายนะคะ ตันละ แปดร้อยสิบเจ็ด บาท แปดสิบสาม สตางค์ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวราคาตลาดอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์ มีส่วนต่างที่จะต้องจ่ายตันละ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาท สิบสาม สตางค์นะคะ ทั้งนี้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนไว้ก็จะได้รับเงินส่วนต่างจากการประกันรายได้ สำหรับงวดที่หกมีดังนี้นะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิ จะได้รับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท สิบสอง สตางค์นะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่จะได้รับ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท สิบหก สตางค์ ส่วนข้าวเปลือกเจ้าจะได้รับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ห้า สตางค์นะคะ ส่วนข้าวเปลือกหอมปทุมธานีจะได้รับ สองหมื่นสี่ร้อยสี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวจะได้รับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบ บาท แปด สตางค์นะคะ สำหรับโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าว ได้ประกันราคาข้าวเปลือก ห้า ชนิดนะคะ ก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิ เพิ่มประกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ไม่เกิน สิบสี่ ตันนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ไม่เกิน สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้า ตันละ หนึ่งหมื่น บาท ไม่เกิน สามสิบ ตัน ส่วนข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน และข้าวเปลือกเหนียว ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่เกิน สิบหก ตันนะคะ อันนี้สำหรับรายละเอียด ประกันราคาข้าวงวดที่หกนะคะ ทั้งนี้สำหรับมาตรการช่วยเหลืออื่นๆ อย่างเช่นโครงการสินเชื่อชะลอขายข้าวเปลือกนาปี ให้ค่าฝากเก็บตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านตันนะคะ และก็โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร สหกรณ์เสียดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านตันนะคะ และสุดท้ายคือโครงการ การชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการการค้าข้าวในการเก็บสต็อกชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการร้อยละสามเป้าหมายก็คือ สี่ ล้านตันนะคะ อันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือเป้าหมายเพื่อเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะ ขณะที่แนวโน้มราคาข้าวมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็ดีใจกับพี่น้องชาวนาเราด้วยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับ ประกันรายได้ข้าวงวดที่หกนะคะ วันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ